ที่ทุกท่านนะครับพี่น้องเจ้าที่ท้องถิ่น ในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับเริ่มบ่ายสามโมง ที่เป็น การพร้อม การพร้อม น้อง เตรียมของอีกนะครับตอนนี้
ผมเกริ่นประวัติของนายบัณฑิตรองพลนะครับกำนันตำบลนาเที่ยงรองพล คุณแม่เชื่อมรองพล มี ท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่พิธีรดน้ำศพนายบัณฑิต กราบนิมนต์พระอาจารย์นะครับท่านพระครูกิติญาณวิมล ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลลำภูรานะครับ กราบอาราธนาท่านพระครูโกสิทธิ์ปริยัตยาภิรมย์นะครับ เจ้าคณะตำบลทับเที่ยงสำนักสงฆ์ ควนอารีนะครับที่พักสงฆ์ควนอารี เดี๋ยวรดน้ำศพนะครับยืนได้นะครับยืนได้ ต่อไปเรียนเชิญคุณพงษ์ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านภรรยาท่านด้วยครับเชิญครับ
กลัวกลับไม่ทันเจ๊โมงเลย
ต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณรุณศักดิ์คำศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังคีรี เรียนเชิญผอ.สุจริตทองสามนะครับเชิญคุณระพีอินวิเศษนะครับนายกอบต บางดี เรียนเชิญคุณจักริ นันนะครับ ทุกตำบลนะครับปากแจ่งบางกุ้งตุ้งต่อสารมณีสิงห์กำนันพานุมาตรเอี่ยมอักษรนะครับ กำนันณรงค์ชัยมณีโชติ กำนันสมศักดิ์นวลใหญ่ กำนันจรูน ทองบุญแก้ว ดำรงศักดิ์ คุณกำนันดำกำนันดำรงศักดิ์นะครับ เพื่อลดเวลา ครับนายกอบตท่าสะบ้านะครับ ท่านก็ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ต่อแถวจากฝ่าย
นะครับนี่คือ การคุยละเอียดนะครับ นะครับ สำหรับตอนนี้ก็เป็นฝ่ายปกครองนะครับของอำเภอห้วยยอด นะครับนะครับ ก็เป็นแบ ได้นะครับท่านยืนโน้ม ตัวลงก็ได้นะครับ เพื่อ จะได้ ประหยัดเวลาในความภาวนานี้นะครับ จริงๆแล้ว ปัญญาของท่านนะครับเป็นคนที่ทำงานโปร่งใส เป็นพื้นที่นะครับที่ทำไว้ อะไร ให้กับท่านครับ คุณครูคณะบุญของวงนะครับทำบุญที่องค์การนะครับ
ยังยังยังเพราะว่ากำลังรวบรวมอยู่ เอออย่าแต่นั่นแต่ผู้การจ้ะ
ในความเป็นกำนัน นะครับ ที่ตั้งนะครับ
ก็ ก็เหตุการณ์แบบนี้นะครับผม ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดนะครับเพราะว่าที่เกิดมาแล้วเราต้องเข้าใจด้วยว่าการน่าจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะว่าเป็นนโยบายสำคัญที่สุดก็คือปราบปรามยาเสพติดนี่แหละนะครับแต่ว่าการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยเป็นรากฐานนะครับที่พี่น้องอยู่ดีกินดีนะครับผลกระทบต่างๆก็มีบ้างนะครับแต่ว่าไม่หนักเหมือนกับที่เขตพื้นที่ตำบลนาวงนะครับก็กำนันบัณฑิตรองพลนี่เป็นคน บุคลิกดีนะครับบุคลิกดีและสามารถอยู่กับพี่น้องมวลชนนะครับเพราะว่าท่านนี่เป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอห้วยยอดนะครับและก็เป็นตัวหลัก นะครับหัวหลักสำคัญที่ว่าสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับมีทั้งหมดมีสิบอำเภอและก็มีสิบท่านนะครับแต่ว่าส่วนผลักดันนโยบายที่สำคัญท่านเป็นคนเน้นหนักนะครับเรื่องของการจับกุมคดีต่างๆเกี่ยวกับยาเสพติดนี่ท่านมีมีประสบการณ์เยอะนะครับก็ผลงานก็มีเยอะนะครับในการปราบปรามเขตในเขตพื้นที่นะครับแต่ว่าตัวนี้เราก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับผมก็หวังว่าแบบอย่างที่ตรงนี้นะครับอยากให้ทางผู้บังคับบัญชาไม่ว่าท่านนายอำเภอไม่ว่าท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับอธิบดีนะครับส่วนต่างๆนะครับให้มีความสำคัญดูแลพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ เรื่องผลกระทบที่เกิดไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาสำหรับที่เกิดเหตุการณ์ให้ผลกระทบกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่แหละนะครับส่วนต่างๆจริงๆแล้วมันเป็นสะพานต่อเชื่อม ผูกพันกับหน้าที่มหาดไทยอยู่เหมือนกันนะครับว่ายังไงต้องเชื่อมโยงนะครับของรัฐบาลนะครับและเป็นนโยบายของมหาดไทยนะครับแต่ว่าเราก็ทำพอพอที่จะมีหน้าที่ที่จะสื่อสารบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนให้อยู่ดีกินดีนะครับแต่ถ้าไม่ปราบปรามบ้างนะครับดูแลพี่น้องมันก็ไม่มีความความหมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปราบปรามยาเสพติดนะครับแต่ว่าการเน้นหนักพื้นที่ต่างๆมันก็ไม่เหมือนกันนะครับบางพื้นที่ก็มีผลกระทบเรื่องยาเสพติดไม่มีนะครับแต่ว่าเรื่องเอารณรงค์มาบำบัดรักษามันเป็นรากรากฐานอยู่แล้วเราก็ทำได้อยู่แล้วแต่ว่าบางคดีนะครับคดีจับยาเสพติดเป็นหลายๆเม็ดอย่างไรแบบนี้เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นน่าจะเป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับแต่อยากฝากทาง ทางเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับมีการแจ้งเบาะแสต่างๆอย่าบอกว่าเป็นหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านชี้เบาะแสก็แล้วกันนะครับขอฝากและก็ขอฝากพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านทั้งจังหวัดตรังและก็ระดับประเทศนะครับเราทำงานให้กับพี่น้องประชาชนให้อยู่ดีกินดีนะครับให้มีความสุขให้ลดเรื่องของยาเสพติดนะครับถือว่าเราก็เป็นนโยบายหลักนะครับที่ดูแลไม่อยากให้พี่น้องมีความลำบากนะครับความเป็นอยู่อยากให้ความเป็นอยู่ที่ดีมีความสามัคคีมีการปรองดองเหมือนเหมือนทุกครั้งนะครับที่ผ่านมานะครับแต่เหตุการณ์ก็เกิดเกิดไปแล้วต้องขอแสดงความเสียใจกับ บัณฑิตรองพลด้วยนะครับที่ว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะถือว่าเป็นแบบอย่างส่วนหนึ่งต้องระมัดระวังนะครับขอฝากทุกคนทุกท่านด้วยนะครับพี่น้องกำนันทั่วประเทศไทยนะครับ